สวัสดีครับทุกท่านครับผมพอลวรัตพลวัฒน์วรกุลนะครับหรือที่ทุกท่านรู้จักกันดีในนามพอลตีสิบนั่นเองนะครับเชื่อมั่นว่าหลายท่านคงจะได้มีโอกาสได้รับชมรายการตีสิบไปแล้วแล้วก็คงได้รู้ประวัติชีวิตของพอลแล้วนะครับว่าพอเองสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากลูกกรรมกรจนๆคนหนึ่งครับกลายมาเป็นเศรษฐีร้อยล้านในปัจจุบันได้ด้วยการทำธุรกิจออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองพอเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าธุรกิจนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตพอได้มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของทุกท่านได้เช่นเดียวกันวันนี้นะครับผมก็เลยได้รวบรวมเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับสู่ความสำเร็จทั้งหมดเอามาไว้ให้กับพวกเราทุกคนในห้องห้องนี้แล้วครับวันนี้พอก็เลยได้เรียนเชิญบุคคลสำคัญนะครับท่านหนึ่งมาบอกเล่าเคล็ดลับความสำเร็จให้กับพวกเราทุกคนท่านคือโค้ชออนไลน์มืออาชีพที่มีชื่อว่าโค้ชเอมมี่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชเอมี่ วรันพร จรัญวัฒนพลนะคะ วันนี้เอมี่ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รับหน้าที่ในการส่งต่อความสำเร็จให้กับทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะได้ทราบกันว่าโลกออนไลน์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตผู้คนมาแล้วมากมาย เราทำกันยังไง เอมี่พร้อมค่ะ ที่จะถ่ายทอดเคล็ดลับทั้งหมดนะคะ ให้กับทุกท่านค่ะ
เอาละแล้วคุณจะได้รู้นะว่าเงินเป็นล้านๆบนโลกออนไลน์มันซ่อนอยู่ที่ไหนกับโอกาสทางธุรกิจเพื่อการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่ดีที่สุดในโลกแล้วพบกันบนเวทีนะครับสวัสดีครับ